ค่ะ
สิว่าตำบักหุ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อาเก็ตอันนี้ไปแล้วสิตำบักหุ่งนะจ๊ะตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่งคึดอยากเนาะจ๊ะคึดอยากนึ่งข้าวเหนียวอยู่ นึ่งข้าวเหนียวอยู่เนาะจ๊ะเนาะ กำหนึ่ง <laughs> มาตำแหลกดอกจ้ะมันเผ็ดเนาะ กำลังสิทอดไข่ตอกไข่ออกมาไข่เน่า <laughs> ตำพริกก่อนนะจ๊ะ ใส่กระเทียมไปแล้วนะจ๊ะแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว กรอบๆเลย ถั่วอันนี้มันสิออกจังไดล่ะเขาเอิ้น ถั่วแดงเนาะมันออกแดงๆนะจ๊ะเป็นถั่วฝักยาว แต่ว่ามันออกแดงๆนะ ขาดบ่ได้เลยคือมะอึนะจ๊ะ เต็มต้นอยู่ดก มีดมันบ่ได้เลอะนะจ๊ะเอาไปเจียให้มันคม ล้างสะอาด เอาบักหลานอน แล้วก็มาถ่ายคลิป พอนกออกมาได้แป๊บเดียวบักหลาตื่น <laughs> โอ้ย บ่ค่อยนอนแล้วไงล่ะ บักหุ่งมันสิออกเหิมๆแน่ล่ะเด้อจ้ะ มันสีเหลือง น้ำตาล น้ำตาลเด้อจ้า เกดน้องตื่นแล้วเหรอลูก น่ะแล้วเสียงใครอ่ะ มะนาวเด้อจ้ะ มะนาว
นี่ดอก
ใส่น้ำปลาแดกนะจ๊ะ ปลาแดกนูงเด้อนี่ ใส่สองอย่างนะจ๊ะใส่อันนี้น้ำ ใส่น้ำปลา ใส่มะนาวไปแล้วเนาะ โอ้ยวางขวดแฮง ชิมเบิ่งก่อน แซ่บนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ
แล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ๋าส้มตำ ส้มตำอุ้ยฮ้อนอากาศฮ้อนแฮง ข้าวเหนียวเด้อจ้ากินกับข้าวเหนียว เป็นกระบวน ไข่เจียวแล้วก็แหนมทอดเด้อจ้า ไข่เจียวแหนมทอดอย่าทับลูก ผักมีหยังแน่ มีผักบุ้งเด้อจ้า ว้าว บ่เป็นหยังเดี๋ยวค่อยไปเก็บทีหลัง ผักบุ้ง ผักขา แคบหมูเด้อจ้ะ อันนี้เก็บไว้ จะกินมื้อหลัง ก่อนสิไปกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกแน่ด้วยจ้า เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะ มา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 จ้า มากินนำนกเด้อจ้าเด้อทุกๆคนเด้อจ้า ข้าวเหนียวอ่ะได้มาปุ๊บนกหุงไม่ได้ บ่แข็งดอกจ้ะ เอาไปแช่น้ำร้อน ใส่น้ำร้อนแช่ แช่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะ ก็หุงได้เลย นิ่ม บักหล้าไปขายฟักทอง อร่อยไหม กินเสียงดังนะคะ มากัด เผ็ดแท้ เผ็ดนะ เผ็ดไหม
เผ็ดมากเลย
ผักบุ้ง ผักบุ้งอะขาวๆเลยจ้ะ จักสิกินหยังเนาะจ้ะเนาะ ตำบักหุ่งดีกว่า บ่มีกระติบข้าวเหนียวแล้วจ้ะเพราะว่า โดนๆหนึ่งบ่ได้หนึ่งดุเนาะจ้ะเนาะ ก็คือว่ากินข้าวเจ้า ข้าวเหนียวโดนๆซื้อมาหุงเทื่อนึงเนาะจ้ะ ปกติก็ซื้ออยู่ร้าน อาหารเนาะจ้ะร้านขายกับข้าวตามสั่ง ไม่ค่อยได้ซื้อไม่ค่อยได้หุงหรอก เฮ็ดงานเนาะจ้ะบ่ค่อยมีเวลา เอาไปเลยลูกเอาไปทางยอดเลย <coughs> เสียงเงียบ ทำไม แหนม เปรี้ยว
อืม เปรี้ยว แหนม
เปรี้ยวมากเลยเนาะ
แหนมบูดเลย
ฮะ
มันแหนมบูด
เป็นงี้แหละเขาเอาไว้นาน เขาไม่เอาไว้นานหรอกเราเอาไว้นาน <coughs> ฮ้อน
อืมไม่เปรี้ยว ไม่เป็นไร
ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่
ข้าวเหนียวนี่กินกับไข่ทอดแซ่บเลย
ตำน้ำพริกนี้ ตำน้ำพริกดูทุกคน
เผ็ดไหม พริกอ่อนนะเด็ก
ไม่อ่านนะ ไม่เกี่ยวเลย แคบหมูกรอบมาก
อากาศร้อนเขาเนาะพี่เนาะ เมื่อคืนแม่หลบช้าง
ฮะ
ช้าง
มาเหรอ พี่ไหน
ป่ายางแม่กรีด
คิดว่าที่บ้าน
นั่งหลบ อุ้ยแม่ว่ามันจะไปทางไหนวะลองน่ากลัวน่าจะเป็นช้างแม่ลูกอ่อน
ช้างตกมันใช่ไหม
ไม่ใช่
ทำมาแล้วก่อน ลอง
ดีนะไม่ได้ขึ้นเขา ถ้าขึ้นเขา7 โมงก็
ต่อไป อันนี้ต้อง
สั่งปลาเหล่นบ่ได้เลย ใช่ มันคือสั่งบ้านนะ หลายครับจากพี่น้องจ๋าตอนเนี้ยคือว่าอยู่ใส่ก็มีหมด เขาไล่ไปทางนั้นไล่มาทางนี้เนาะ
กินด้วย
มา
เห็นไหมข้าวผัด
บักหาง
นี่ไงลูกใหญ่อ่ะ3 โลอ่ะ
ตัดไปแล้วเหรอ
ตัดละลูกใหญ่
เอาไปขายให้ใครอ่ะ
ไม่ต้องคิดแบบ
ฟักทองขายบ่ออก <laughs> ฟักทองขายบ่ออกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ไผกระปลูกนานี่นาฟักทอง หลายค่ะ จะจ่าอุ้ยนกว่ารับประกันเหรอ ยอมรับอากาศร้อนอีหลีแม่ อู้ ร้อนคัก
ไม่มีเลยไหมเหรอ
อืม
ข้างนั้นนะ
นี่ไงคนตัดไม้เนาะ
อืม
ตรงเนี้ยตรงเนินเนี่ย
เริ่มไหม
อืม
ผ่านนี้เจ๊ไหนเจ๊จะ
ไม่ได้บอกแม่ก็ตัดเลยแล้ว
เอาใส่ของแม่เลย
อืม
ช้อนอ่ะ หยิบมาแล้ว
ยัง เอาน้ำมาเผื่อแม่ดูลูก
เอาช้อนหนึ่งอะ ช้อน ไม่ต้องใช้ช้อน
ใช้มือเนี่ยแหละแซ่บ ป่านนี้ช้างลงแล้วมั้ง
อืม
ดีนะเมื่อคืนไม่ขึ้นเขา
ไปทางนู้นมั้ง นอนอยู่จะปรับนอนอยู่
ป้าอ้อย น่ากลัวเนาะ อาจจะเป็นช้างแม่ลูกอ่อน อาชีพกรีดยางนี่เสี่ยงกว่าอาชีพอื่นนะจ๊ะเพราะว่าทุกอย่างอะ สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ มีหมด แมงป่องตะขาบงู โจรอีกต่างหาก เอาแก้วมาสิลูกเอาแก้วมาเท น้ำอะไรกาแฟเหรอ
ชานม
แม่ดูดกึบนึงอะ ปลา หน่อยครับ
มันเป็นชานมไม่ใส่นมข้น ใส่แต่น้ำตาล
แบบไหนนอชานมไม่ใส่นมข้นใส่แต่น้ำตาล
ใช่
ชาธรรมดา
ไม่ใส่นมข้นมันจะจืดๆหน่อย
ทำไมไม่ใส่นมอ่ะ
อย่าซื้อมา
อ๋อ ปาดอากาศไหม บ่ได้เว้าเล่นนะจ๊ะมื้อนี้ร้อนอีหลีร้อนคัก พายุเข้าตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดสิ้นเดือน ยังไม่กินหรอก อ่ะ เกิดว่ามันไป
อันนี้อร่อยดีนะลูกมะเอือ หวานนะ
หวาน เอ้ยไม่เอาไม่เอา เอาละจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้นกก็ขอไปก่อนเด้อจ้ะเด้อยาวเกินไปแล้ว อ่ะเกดลาลูก
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้เกดด้วยนะคะ
เอาไว้พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะเด้อสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย